ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ดิฉันเรียกค่ะท่รรานประธานนะคะสุลกากรโยนให้ผู้ว่าผู้ว่าโยนให้สภาความมั่นคงแห่งชาติสภาความมั่นคงแห่งชาติโยนมาให้สุลกากรกออีกทีวนกันอยู่แบบนี้บทสนทนาแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวค่ะนั่งฟังกันอยู่เนี่ยนะคะทั้งตัวท่านประธานเองตัวคนที่นั่งร่วมประชุมข้าราชการเนี่ยงงกันหมดว่าสรุปที่ผ่านมาเราไม่รู้หรอว่าใครเนี่ยต้องเป็นคนปิดท่าข้ามนี่เลยค่ะ รัฐบาลลู่อีช่างเกี่ยงเพราะว่าอะไรถ้าท่านดูนะศุลกากรอ,อยู่ใต้การคางังผู้ว่าอยู่ใต้มหาไทยสภาความแม่คนคงแห่งชาตินายกเป็นประธานดิฉันถามว่าเมื่อหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ใครต้องเป็นคนลงมาตัดสินใจในเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีค่ะที่ดูแลทุกหน่วยงานที่มีอำนาจในการสั่งการสูงสุดท่านประธานแต่เรื่องนี้นะคะคุยกันมาเป็นปี ไม่มีสักท่าที่ถูกปิดหรือถูกจัดการแต่พอฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจแปบ๊บเดียวเท่านั้นอะคะ่ะสองวันที่แล้วปิดไปแล้วท่าหนึ่งท่านประธานคะแบบนี้เนี่ยเราควรจะอภิปรายไม่ไว้วางใจกันทุกเดือนเลยไหมท่านนายกจะได้ตั้งใจทํางานนะคะมันจะได้มีความคืบหน้าแบบนี้และดิฉันจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าถ้าข้ามในจังหวัดตากเนี่ย มันแข็งแรงมันมั่มันมั่มนงคงมันยั่งยืนเพราะว่าอะไรมันไม่ได้สร้างจากไม้มันไม่ได้สร้างจากอิฐหินดินปูนซีเมนอะไรมินิสมาหลาท่านประธานมันสร้างจากเงินค่ะเงินที่มาจากสวยมาจากการคอร์รัปชันมาจากการที่ปิดหูปิดตาของเจ้าหน้าที่รัฐแต่เปิดกระเป๋ารับเงินรับสวยมันเป็นไปไม่ได้นะคะที่ท่านจะมองไม่เห็นว่ามันมีอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่ในบริเวณนี้และนะคะนี่แหละคะ่ะ คือเคล็ดลับว่าทําไมตํารวจนะทั้งประเทศอยากจะไปกินตําแหน่งนะที่จังหวัดตากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่สอด